คำที่เก่าแก่ เหมือนถูกกลั่นมาจากยุคที่ยังไม่มีภาษาและอักษร ภควายกมือขึ้นแตะขมับข้างซ้ายตรงตำแหน่งที่ฝังชิปไว้ เขารู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างกำลังดิ้นอยู่ข้างใน ช่วงแรกเขาคิดว่า อาจเกิดจากความเหนื่อยล้าหรือภาพหลอน แต่เมื่อนิมิตเริ่มมาบ่อยขึ้น เขาเริ่มรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ความคิดของเขาเอง ทุกครั้งที่เขาหลับตา เขาจะเห็นภาพเดิมๆ เด็กหญิงในชุดขาวยืนอยู่ริมหน้าผา มือพนม สายตาไม่กระพริบ ปากขยับช้าๆ สวดบทหนึ่งที่เขาไม่รู้จัก แต่ทุกคำที่เด็กหญิงเอ่ยทำให้บทสวดที่อยู่ในหูเขา หยุดลงชั่วขณะราวกับกลัว คืนหนึ่งภควาลุกขึ้นมานั่งหน้าจอควบคุมส่วนตัว พยายามตรวจสอบระบบบทสวดในสมองตนเอง โปรแกรมทั้งหมดยังทำงานตามปกติ แต่เมื่อเขาลองเล่นบันทึกย้อนหลัง เขาได้ยินเสียงที่ไม่เคยอยู่ในระบบ เสียงของหญิงชราคนหนึ่งพึมพำอยู่เบื้องหลังว่า หากเจ้าสวดไม่ใช่ใจ บทสวดจะกลายเป็นดาบน้ำเสียงนั้นทำให้ภควาเย็นวาบไปทั้งร่าง